สวัสดีจ้า พี่อ้ายพี่อ้ายเฮ็ดหยังคะ ไฮ เขินบ่น่ะ ลบอ่ะขอดูรอยยิ้มหน่อย มีความสุขบ่อ้าย อ้ายเฮ็ดหยัง <laughs> ไอ้ยังหัวเราะหลายได้ตีนกาตีนกามันขึ้นนะอ้าย มันลึกขนาดใดอ่ะเอาใหม่
เฮ็ด อย่างก็เฮ็ดสวน
จ้า
เฮ็ดสวนญี่ปุ่น
อ่ะญี่ปุ่นหรือสวนลาวอ้าย
ลาวญี่ปุ่น
ลาวญี่ปุ่นเอ้า
ลาวญี่ปุ่น
เอา
สวนผสมผสาน
สวนผสมผสานใครอยู่
เออ
สวนญี่ปุ่น อันนี้อุ้ยว่าเคยได้เมียญี่ปุ่น
บ่
ว่า
ได้เลียนแบบเขาซื่อหรอก
เลียนแบบเขาซื่อๆเด้อ
อันนี้เป็นสิเป็นสวนเฟิร์นนะ
เฟิร์นขอเบิ่งเฟิร์นหน่อยเด้อ
กลุ่มเฟิร์นกลุ่มเฟิร์นกับ
อ่าฮะ
มอสจะลงตรงนี้
จ้า
ส่วนข้างๆก็มีผสมผสานมีกุหลาบ
อ๋อกุหลาบบ่ไอ้ปลูกให้ไผอะกุหลาบน่ะ
เออกุหลาบสองข้าง
เอาฟังพิธีกรถามหน่อยติล่ะ
ฮะ
กุหลาบปลูกให้ไผ
ปลูกให้ไอ้อันคนน่ะจอจานกับโจเอนี่นะ มันจะขึ้นไปจังซี่นะ
จะกำอังบ่
เออนี่เป็นพวงกุหลาบเป็นพวงหลีดจริงๆนะ
อันนี้โรแมนติกตัวนี้
แปลหน่อยนะ
อือฮึ
แล้วข้างหลังก็เป็นจัสมิน
จ้าป้าติโท
จัสมินดอกสีขาวๆมันจะขึ้นข้างหลังแล้วเป็น background
จ้า
ที่แปลหน่อยยังไงก็ล่างปูเนี่ยเดี๋ยวขึ้นอีก2-3
จ้า
เดือนคงจะเห็น
ศิลปิน
ศิลปิน
สถาปนิก
สถาปนิก
นึกหยังกันเฮ็ดไปปีหน้าอย่านึกเปลี่ยนเด้อเอาจังซี่แหละ
เฮ็ดตามที่มีอุปกรณ์มีหยังแน่ก็เฮ็ดตามนั่นแหละ
จ้า
นึกเอาเอง
นึกหยังได้ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแม่นบ่เฟิร์นอ้ายบ่นี่
เฟิร์น ข้างๆจ้า
ไอ้ได้พันธุ์มาแต่ไส
โอ้ยหาแถวนี้แหละ
ตอนแรกคนข้างบ้านให้
เออหาแถวนี้แหละ ข้างบ้าน
แล้วก็ซื้อมาแม่นบ่
กำลังขึ้นสังกันไอ้ข้างๆข้างในเดินจะมีสวนผสมเป็นมะเขือเทศ
มะเขือเทศอยู่นู่น
กำลังขึ้นเป็นหน่วยแล้วเป็นหน่วยแล้วมะเขือเทศบักถั่ว
ถั่วจ้ะ
จ้าบักถั่ว อันนี้บ่ทันแล้วเด้อ
ยังบ่แล้วบ่อันต้นนี้ยังนี่อ้ายต้นยังนี่
ถั่วถั่วถั่วเหมือนกัน
ถั่วคือกัน
เดี๋ยวขึ้นให้มันขึ้นห่างจังซี่นะ
จ้า
เออ
ไอ้ยังเอาโยไอ้แยะน่ะ
โอ้ยบ่ทันแล้วเฮ็ดอันนี้สะระแหน่สะระแหน่สะระแหน่พอดี
พอได้กินเนาะไอ้เนาะจ้า
จ้า
อัน
เฮ็ดเป็น step ข้างขวาข้างขวาอะไรเพิ่ง
จ้า
จ้า
ไอ้เฮ็ดเองเบิดเลยบ่นี่
โอ้ย
ห้วย
บ่ได้กินเงินข่อยหรอก
สร้างบ่ได้กินเงินเจ้าแม่นบ่
จ้า
อ๋อ
ข้างซ้ายบ่ทันแล้ว
จ้ะ โอ้
เพิ่ง
คักขนาดตัวนี่
แต่ว่า greenhouse นะ greenhouse เดี๋ยวหน้าหนาวพอได้เก็บแน่พอได้หนาวพอได้ลบ
จ้า กินเฮา จ้าไอ้นั่นคือมีฮู้จงปงจงเปงยังบ่แล้วแม่นบ่
บ่ทันแล้ว
อ๋อจ้า
เฮ็ดฟังเฮ็ดทีละฟัง
จ้า
เฮ็ดผู้เดียวเนาะ
เฮ็ดผู้เดียวหลังเลิกงานกับก่อนไปทำงานแม่นบ่
เออส่วน อีกผู้หนึ่งมีแต่ตาตี
ฮะไผตีเตะแขวมันโลด อีแขวใหญ่ๆแม่นบ่
เออ ตาตี
ฮะ
พอเฮ็ดแล้วมา
มาย่อง
ไปแนะนำไม่ย่องตอนแล้ว
มาย่องนะมาแนะนำ อ่าฮะ มาย่องตอนแล้วแม่นบ่
ตอนเฮ็ดน่ะตีนู่นตีนี่
เจ้าก็เครียดเล่าแม่นบ่
อืม
เครียดเมียจักเทื่อแล้วมื้อนี้
ไป ซื้อนู่นซื้อนี่แน่ก็บน
จมแม่นบ่
จมซื้อหลายแท้ซื้อเรื่อยๆอ่ะ
อ้าวเจ้า
อืม
ไอมอบอัน financial controller ให้ที่ in charge บ่แม่นบ่
เอา เวลาเห็นแล้วก็มาช่วยชมเอ้ย
หาใส่ของเก่าในเรือนตัวอ้าย
ก็ใส่อยู่นี่ประหยัด
จ้ะ สวยๆอ่าฮะ
เฮ็ดเองบ่ได้จ้างสร้างนี่มันเสียตังค์จ้ะ
จ้ะเฮ็ดเองเออภูมิใจนำเด้อค่ะเด้อ
อืม อันนี้
ที่ดินนี่เรือนเจ้าเบิดบ่นี่
ฮะ
เรือนเจ้า บ่นี่
อันนี้ greenhouse ข้างๆก็มีบังกะโลสองข้าง
เรือนเนาะ บังกะโลเดี๋ยวเมียนดีๆมื้อหน้ารีวิวเด้อ
เออสำหรับ ให้พม่ามาอยู่นำ
พม่า เมียพม่ามื้อนั้นน่ะแม่นบ่
เออ
โอ้อันนั้นอาจารย์ยังบ่แล้วบ่น่ะข้างหลังน่ะ
เพื่อ ยังฟัง
หกขนาด
นี่บ่ทันแล้วเด้อ
อ่าฮะ
เก็บฟังนี่อยู่
เฮ็ดที่ละฟังเนาะอ้ายเนาะจ้ะโอเคแค่นี้เนาะใกล้5 นาทีแล้วจะเว้าหยังกับอันท่านผู้ชมบ่
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวอีก2-3 เดือนเดี๋ยวจะ
อวด
อวดให้มันเป็นดอกเป็นผลกัน
จ้า
เดี๋ยวบ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
จ้ะหันหน้ามาตรงๆแน่ เออ เออมันแสงมันสะท้อนเนาะแต่บ่เป็นหยังหรอก
เออ
สวยงาม
ก็พอเบิ่งได้อยู่
จ้ายิน
สไตล์อุบลสไตล์อุบล
จ้าอุบลเนาะ
หลังคาใส
เอาวางยานนี่ว่าญี่ปุ่นนึกว่าเคยมีได้เมียเหยียบญี่ปุ่นมา
เออ ญี่ปุ่นกับอุบลเด้ห้วย
จ้าจ้า พอได้แย่งอยู่จ้า
เดี๋ยวทัวร์เป็นหมากแล้วก็มาถ่ายอีกเนาะ
จ้า
มะเขือเทศเป็นหมากแล้ว
จ้า
มะเขือเทศสองข้าง